เรื่องเชื้อโรคในต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากไฟทอปธอราอีโบลาทำให้ตายพายทำให้รากเน่าโคนเสียหรือโรคแอนแทรคโนสโรคไรซอกโทเนียมพิเทียมราชมพูราน้ำค้างคอเลททิกัมฟิวซาเรียมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือโรคเชื้อโรคเชื้อราที่มันเป็นศัตรูของต้นไม้เนี่ยถึงแม้จะมีชื่อที่หลากหลายแตกต่างกันไปแต่พวกนี้มันคือประเภทเดียวกันมันคือสปีชีส์เดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะพิชิตโรคเชื้อโรคเชื้อราในต้นไม้เราจำเป็นต้องเรียนรู้มันก่อนครับว่ามันชอบแบบไหนเมื่อเรารู้ว่ามันชอบแบบไหนเราก็ทำในสิ่งที่มันไม่ชอบมันจะได้สูญพันธุ์จากเรือกสวนไร่นาของเรานั่นเองเริ่มแรกเนี่ยคือโรคต้นไม้เนี่ยมันมาจากสองวิธีการด้วยกันวิธีการแรกคือมันอยู่ในดินอยู่แล้วซึ่งการที่อยู่ในดินเนี่ยมันอยู่ตามธรรมชาติครับไม่มีใครสรรสร้างไม่มีใครนำมาครับมันมาตามเองตามธรรมชาติมันอยู่ใต้ดินอาจจะมาจากพวกแมลงหรือมันอยู่ใต้ดินอยู่แล้วก็ได้อันนี้เกิดจากธรรมชาติครับแต่มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะที่มันเกิดจากคนนำพามา มนุษย์เรานี่แหละเป็นตัวพาหะชั้นดีในการนำพาเชื้อโรคเข้าสู่สวนของตัวเองด้วยการนำพวกมูลสัตว์ต่างๆเอามาใช้โดยที่ไม่ได้ผ่านการหมักมาก่อนคือหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการใช้มูลสัตว์มันคือการใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกไม่ใช่นะฮะปุ๋ยคอกคือปุ๋ยคอกมูลสัตว์คือมูลสัตว์ปุ๋ยคอกถึงแม้ว่าผลิตมาจากมูลสัตว์แต่ไม่ใช่ว่ามูลสัตว์ทุกชนิดจะเป็นปุ๋ยคอกมันต้องผ่านการหมักบ่มมาก่อนมันถึงจะได้เป็นปุ๋ยคอกขึ้นมาการที่เราเอาปุ๋ยสดๆใหม่ๆเอาไปใส่เนี่ย นี่แหละมันจะตามมาด้วยเชื้อโรคเชื้อราครับแล้วก็จะมีเรื่องของกรดแก๊สด้วยกรดแก๊สเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ดินของเราเนี่ยมีค่า พี เอช เป็นกรดสูงดินเปรี้ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกขี้ไก่ครับอันนี้เชื้อโรคเยอะมากๆเลยและอีกประเภทหนึ่งครับมาทางอากาศทางอากาศมันอาจจะปลิวมาตามสายลมหรือมาจากพวกแมลงครับแมลงไปเกาะต้นไม้ที่มีเชื้อโรคเชื้อราแล้วมันก็ตกติดมาแล้วมาเกาะที่ต้นไม้ของเรามันก็เลยทำให้เชื้อโรคเชื้อราตามมาก็ได้ส่วนที่ปลิวมาในอากาศเนี่ยมันปลิวอยู่ทุกวันอยู่แล้วแต่ต้นไม้มันจะเกิดโรคขึ้นได้ก็ต่อเมื่อภูมิคุ้มกันของต้นไม้อ่อนแอลงเหมือนกับตัวเราอะจู่ๆเราก็ป่วยเราก็ไม่สบายทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ไปสัมผัสกับใครเป็นเพราะอะไรครับก็เพราะว่าเชื้อโรคอะมันปลิวมาทางอากาศแล้วภูมิคุ้มกันของเรามันอ่อนแอมันเราก็เลยป่วยครับเหมือนกันอันนี้คือวิธีการมาของเชื้อโรคเชื้อรานะฮะอันที่สองคือเชื้อโรคเชื้อราเหล่านี้มันชอบพื้นที่ที่เป็นกรดครับมีฤทธิ์ความเป็นกรดค่า พี เอช ต่ำกว่า ห้าจุดห้า เชื้อโรคเชื้อราชอบมากเลยครับจึงไม่แปลกเลยครับที่คนสมัยก่อนพอเกิดโรครากเน่าโคนเน่าหรือเชื้อโรคเชื้อราปุ๊บเขาจะหว่านด้วยปูนขาวเพราะปูนขาวมีฤทธิ์เป็นด่างมันจะได้เอาไปตัดกัน คือปูนขาวไม่ได้มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคแต่ปูนขาวทำให้ความเป็นกรดนั้นมันลดลงถามว่าทำไมเชื้อโรคถึงชอบความเป็นกรดก็เพราะว่าเกราะกำบังของเขาอ่ะมันมีฤทธิ์เป็นกรดครับถ้าเกิดว่ามันอยู่ในพื้นที่เป็นกรดเกราะกำบังของมันมันก็จะเยอะมากขึ้นเหมือน comfort zone มันจะเยอะขึ้นเมื่อ comfort zone มันใหญ่ขึ้นเยอะขึ้นมันก็ทำให้เกิดการขยายพันธุ์ได้มากขึ้นและดีมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เป็นกรดเนี่ยเชื้อโรคเชื้อราชอบมากๆเลยเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราก็สามารถป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยการทำให้พื้นที่ไม่เป็นกรดไม่เปรี้ยวและอย่างที่สองคือทำให้ต้นไม้มีภูมิคุ้มกันที่ดีแค่สองอย่างนี้ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยห่างไกลจากโรคเชื้อโรคเชื้อราแต่ถ้าเกิดเป็นต้นไม้ที่มีดอกผลเราต้องทำให้ดอกผลเนี่ยมันมีความสมดุลครับพอมันเกิดความสมดุลในผลไม้ปุ๊บเนี่ยเชื้อโรคเชื้อรามันก็จะไม่เข้ามารบกวนกระบวนการมันก็ส่งผลให้ดอกผลของเราเนี่ยไม่เน่านั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมจึงบอกได้ว่าปุ๋ยของจอห์นคอยเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้แบบครบวงจรแต่ต้องย้ำอีกครั้งนึงครับว่าปุ๋ยของจอห์นคอยไม่มีฤทธิ์ในด้านของการฆ่าแมลงหรือไล่แมลงนะเราเพียงแค่ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราเฉยๆเรื่องของแมลงศัตรูพืชอันนี้เพื่อนๆต้องไปหาวิธีการของเพื่อนๆเองแล้วกันนะครับอ่ะแล้วจะทำยังไงล่ะเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราหรือแก้ไขเชื้อโรคเชื้อราที่กำลังเป็นอยู่ตัวที่หนึ่งเลยครับปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม ครับปุ๋ย เจ ซี หกสาม สาม เนี่ยอันเนี้ยผมขอแนะนำ recommend เลยครับว่าเพื่อนๆจำเป็นต้องใช้ครับผมเพราะว่าเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินเนี่ยเราไม่สามารถฉีดพ่นหรือทำอะไรก็ได้มันอยู่ใต้ดินครับแล้วมันลึกลงไปฮะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเม็ดที่มีคุณสมบัติพิเศษในการฆ่าเชื้อโรคเชื้อราครับอ้าวแล้วปุ๋ย เจ ซี หกสาม สามเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโรคเชื้อราได้ยังไงอันที่หนึ่งครับเขามีซิลิก้านาโนเห็นไหมฮะเม็ดสีส้มๆของปุ๋ย เจ ซี หกสาม สามเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่สีผสมอาหารแต่มันคือซิลิก้านาโนผสมแคลเซียมและแมกนีเซียมพอเราหว่านเข้าไปปุ๊บสีส้มนี้มันก็จะละละลายครับซิลิก้านาโนจะช่วยปรับสภาพความเป็นกรดให้กลายมาเป็นกลางเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะฮะว่าเชื้อโรคเชื้อราจะแพร่พันธุ์ได้ดีเมื่ออยู่ในสภาวะของความเป็นกรดเพราะฉะนั้นเราตัดข้อนี้ทิ้งไปเลยครับทำความเป็นกรดให้เป็นกลางมันก็ส่งผลทำให้เกราะป้องกันของมันเนี่ยถูกทำลายหลังจากนั้นครับเมื่อปุ๋ยแตกตัวออกมาปุ๊บในเม็ดปุ๋ยจะมีสปอร์ของไตโคเดอร์มาซึ่งสปอร์ของไตโคเดอร์มาเนี่ยเมื่อโดนน้ำปุ๊บมันจะขยายพันธุ์ต่อได้ทันทีเป็นสปอร์มีชีวิตสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้พอมันขยายพันธุ์เจอเชื้อโรคเชื้อราที่ไม่มีโล่ป้องกันเมื่อสักครู่นี้แล้วมันก็จะกินกันแบบโห อุตลุดเลยครับทำให้เชื้อโรคเชื้อราเนี่ยถูกทำลายเรียบร้อยเลยครับก็ผมจึงถือว่าปุ๋ย เจ สี่ หก สาม เนี่ยเป็นปุ๋ยซักดินโดยเฉพาะแล้วมีแคลเซียมกับแมกนีเซียมช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้ของเราแล้วก็ยังช่วยเพิ่มสมดุลของต้นไม้ทำให้ต้นไม้เนี่ยแข็งแรงมากขึ้นมันก็จะห่างไกลจากโรคเชื้อโรคเชื้อราแบบนี้เป็นต้นอ่ะเชื้อโรคเชื้อราในดินเคลียร์ได้ด้วย เจ ซี หกสามสาม แล้วแต่ข้อจำกัดของปุ๋ย เจ ซี หกสาม สาม เนี่ยนั่นก็คือมันสามารถที่จะรักษาเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเชื้อโรคเชื้อราที่มันเข้าไปสู่ท่อน้ำเลี้ยงอ่ะมันทำให้ท่อน้ำเลี้ยงอุดตันหรือเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณใบล่ะจะทำยังไงสิ่งนี้ เจ ซี หกสาม ช่วยไม่ได้นะฮะมันไม่สามารถไต่ขึ้นมาเพื่อจะมาฆ่าเชื้อที่อยู่บนใบได้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้อีกตัวหนึ่งครับนั่นคือแอคมี่ผสมกับฮิวสองครับสองตัวนี้ต้องทำงานควบคู่กันมันถึงจะได้ผลดีมากๆเลยแอคมี่ไม่ใช่ปุ๋ยแต่เป็นสมุนไพรมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคเชื้อราโดยเฉพาะแล้วก็ยังช่วยกระตุ้นทำให้รากเนี่ยมันขยายตัวได้ดีทำให้รากแข็งแรงมากขึ้นด้วยฆ่าเชื้อโรคก็ได้และยังทำให้ต้นไม้แข็งแรงได้ด้วยส่วนฮิวสองครับฮิวสองจะเป็นตัวไคโตซานพอลิเมอร์ครับพอฉีดเข้าไปปุ๊บมันจะเคลือบเลยครับเมื่อเคลือบเสร็จปุ๊บมันจะส่งผลทำให้เชื้อโรคเชื้อราเนี่ยไม่สามารถขยับตัวได้โดนจับครับโดนจับปุ๊บมันก็ขยายพันธุ์ต่อไม่ได้เพราะมันโดนเคลือบแล้วมันเหมือนโดนฟิล์มบล็อกเอาไว้ฮะไม่ให้ขยายพันธุ์ต่อและเมื่อกี้ถ้าเกิดเราใช้ควบคู่กับแอคมี่ใช่ไหมมันก็จะเข้าไปฆ่าเชื้อโรคที่ถูกบล็อกไว้ก็ทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันตายครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้แอคมี่ล่ะใช้แต่ฮิวสองได้ไหมก็ได้ครับมันก็จะบล็อกไว้เฉยๆแล้วพอมันสิ้นสุดอายุขัยของมันมันก็จะตายครับตายโดยที่มันไม่ได้มีการขยายพันธุ์ต่อไม่มีเจนสองไม่มีเจนสามมันก็จะตายในที่สุดแต่ถ้าเกิดเราอยากจะแก้ไขตรงนี้เลยทำให้มันสูญพันธุ์ไปเลยเราต้องใช้ควบคู่กับแอคมี่ครับจับเสร็จปุ๊บมีตัวทำลายเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณผิวอยู่บริเวณใบสามารถดูดซึมเข้าสู่ท่อน้ำเลี้ยงได้ด้วยจบเลยไหมฮะแบบนี้จบเลยครับแต่อย่างไรก็ตามต้นไม้ที่ถูกเชื้อโรคเชื้อราเล่นงานเนี่ยมักจะอ่อนแอเสมอจริงไหมอ่อนแอหมดแรงครับเหมือนคนป่วยอ่ะไม่มีแรงครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง plus ด้วยเพื่อกระตุ้นทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้นแต่ถ้าเกิดต้นไม้โทรมหนักๆเลยแล้วกลัวว่ามันจะตายถ้าเกิดว่าปล่อยเอาไว้นานกว่านี้ตายแน่ๆเลยอาจจะใช้เป็น plus วันก็ได้เพราะว่า plus วันเนี่ยจะมีกรดอะมิโนกรดอะมิโนเนี่ยพอฉีดเข้าไปปุ๊บมันสามารถเอาไปใช้ได้ทันทีเลยเปรียบเสมือนเป็นน้ำเกลือของมนุษย์เราอะฮะเป็นเกลือแร่พอฉีดเข้าไปปุ๊บเราก็จะรู้สึกมีกำลังวังชามากขึ้นแบบนี้เป็นต้นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ควบคู่กันไปด้วยเพื่อรักษาต้นไม้เสร็จแล้วก็ต้องฟื้นฟูให้มันกลับมาดีมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อเรารักษาและฟื้นฟูแบบนี้ไปแล้วนะครับ ต้นไม้จะทิ้งใบครับ ใบตรงไหนที่มันเป็นโรค มีร่องรอย มีแผลที่เกิดจากโรค ใบมันก็จะทิ้งลงครับ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ใบที่มันถูกทำลายไปแล้ว ไม่สามารถฟื้นคืนกลับให้เหมือนเดิมได้ ต้นไม้จะใช้วิธีการคือสลัดใบนั้นทิ้ง แล้วแตกยอดใหม่ เพื่อนๆดูใบที่แตกออกมาใหม่ดีกว่าถ้าเกิดมันออกมาแล้วมันสวยงามนั่นแหละครับผมหมายความว่าต้นไม้ฟื้นคืนชีพเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่จะใช้เพื่อป้องกันนะครับ แนะนำว่าใช้ เจ สี่ สาม ครับ สาม เดือนใส่หนึ่งหน ส่วนแอคมี่ผสมพร้อมกับการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบทุกๆหนึ่งเดือน คือฉีดพ่นเดือนละครั้ง ไม่รู้แหละว่าเราจะฉีดพ่นปุ๋ยน้ำเดือนละกี่ครั้ง แต่เดือนละครั้งต้องผสมแอคมี่ลงไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคแล้วต้องฉีดทุกๆเจ็ดวันจนกว่าโรคนั้นจะหาย และเดี๋ยวต้นไม้ก็จะฟื้นตัวมีสุขภาพดีเหมือนดั่งเดิมนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะได้สินค้าของจอห์นคอยผมก็พอมีแบ่งอยู่บ้างนะครับ ก็เข้ามาได้นะครับใน ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย คุยกันใน ไลน์ แอดครับง่ายกว่า เพราะโทรมาเนี่ยบางทีผมไม่สะดวกคุย อาจจะติดลูกค้าอาจจะติดคุยงานหรืออะไรก็แล้วแต่พิมพ์มาใน ไลน์ แอดแล้วกัน มาพูดคุยกับเรา ว่าต้นไม้เพื่อนๆตอนนี้ประสบปัญหาแบบไหน และเป็นต้นไม้แบบไหน ผมจะได้จัดชุดเซตให้มันเหมาะกับต้นไม้นั้นๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ